สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ The Story 147 ครับ เรื่องราวของพุทธรังสิตครับพุทธการขิมสุข โอ้เป็น EP ที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะ EP สุดท้าย EP ที่ 5 เนี่ยเขาวางเป้าหมายกับชีวิตตัวเอง เขาวางอนาคตอย่างไรบ้าง เรื่องนี้น่าสนใจครับ เชิญไปทางอาจารย์ต่ายพิจิตรเลยฮะ
ครับก็ สำหรับพุทธทุกวันนี้ก็ ต้องถือว่ายังเล่น สนุกเกอร์เป็นอาชีพอยู่ถูกไหมฮะใช่ศูนย์เสริมตรงนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
นะฮะก็อย่างที่พี่ต้นเกริ่นเนาะว่า เราวางเป้าหมายไงว่า หนึ่งอยากเป็นอาชีพไหมเป้าหมายสูงสุดคือ
ก็คืออยากเป็นเล่นอาชีพอะครับสูงสุด
อยากอาชีพสูงสุดเนาะ
ก็อยากติดทีมชาติประมาณเนี้ยก็
ใช่ใช่ตั้งไว้กี่ปีครับ
คืออยากเต็มตัวกับสนุก อยากเล่น
อีกกี่ปีครับ
กี่ปีมองไว้
อีกกี่ปีครับ
ก็พยายามอยากไปให้เร็วที่สุดอะครับแบบไม่อยากเกิน27 28ถ้าได้เล่นอาชีพ
อ๋อยี่สิบแปดอีก5 ปีก็ยังพอเป็นไปได้นะฮะแล้วปัจจุบันก็ยังซ้อมหนักอยู่เนาะ
ก็ซ้อมครับแต่ก็ไม่หนักมาก
ซ้อมอยู่เนาะ เนาะนี่รูปแบบตรงนี้
แต่ก็พยายามซ้อมหนัก
นี่คืออะไรอาจารย์
<laughs> ไม่ใช่แพ้พาก็คือตั้งแต่ผมสอนมานะ20 ปีก็ยังเป็นรูปแบบนี้อยู่
ละฮะ
ก็คือเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า warm up
อ๋อ warm up
ตบลูกตรง
เช็คคิว
ออกการเช็คคิวว่าออกคิวตรงไหม
ใช่ใช่
ไหนดูสิ
ผมเคยเห็นตอนอังกฤษเนี่ยเฮนรี่ตั้งตรงนี้
ครับ
โค้ชแฟรงค์คาเลนให้ตั้งเต็มไปหมดเลยตบน้ำเงินลูกเดียวก่อนก็ตั้งตบตุ้งตุ้งจีนเหมือนกันนะ
ใช่
ครับผม
จีนก็แทงเป็นร้อยๆลูก
ครับใช่
เหรอฮะ อ่ะ
ผมก็เอาเข้ามา
เราลองสิของเราทำได้ไหม ดูที่ลูกแรกอ่ะเรามาดูกันสิ เนี่ยนะ
มันก็จะมีระยะตรงนี้เนาะฮะแล้วก็จะมีระยะนี้นะ
ครับผม ตรงไหนอีกฮะ
คือ3ระยะ
อ๋อ
ครับ
แล้วมีระยะสั้นตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ใช่
ครับ
ตรงนี้บ้าง
อ่ะลองดิ
พอระยะตรงนี้สั้นเสร็จแล้วก็มีการเข้าเบรก
ครับ นี่คือลูกสร้างชื่อเขาเลยใช่ไหมเด็กคนนี้
ใช่โอ้เด็กๆเขาแม่นมากเขาแม่นมาก
นะ อ๋อเด็กๆนี่คือใส่หายตลอดเดี๋ยวนี้เป็นไงฮะ
ปาดหน้าครับผม
<laughs> เห็นไหม
ปาดหน้าบางๆครับ
ปาดหน้าบางๆแล้วใส่ยึดหนี โอ้โห
คือถามในช่วงนี้พอพุทธได้ซ้อมเสร็จเนี่ย พุทธเคยวางแผนไหมว่า วันเนี้ยพอเราซ้อมเดี่ยวตรงนี้เสร็จเนี่ยซ้อมคู่แล้วอยากจะซ้อมใครอะไรยังไงเพราะเนื้อ EP ที่ผ่านมานะพุทธก็ได้รับคำแนะนำจากพี่ภาสกรใช่ไหมว่า
ใช่ใช่ใช่
ต้องหาคู่สู้ที่แข็งแกร่งใช่ไหมครับตรงนั้น
ใช่
แต่ถ้าจะซ้อมกับรุ่นใหญ่แล้วมันก็
ไป S1 บ้างอะไรบ้าง
ใช่ช่วงนี้ผมก็ไปซ้อมที่ S1 สายหนึ่งครับ
ไปซ้อมกับใครฮะที่นั่น
ก็มีไบค์มีโฟนมีน้องบอยมีติมเมื่อก่อนก็มีน้องเพิ่ม
ติม อ๋อเพิ่มแทงดีนะ
แข่งดีก็คือเหมือนเราไปแล้วก็ได้ซ้อมเกมอะครับคือได้แลกเปลี่ยนความรู้กันคือได้เหมือนซ้อมเหมือนแข่งจริงๆเพราะถ้าอยู่ที่นี่เป็นหลักคือผมซ้อมเดี่ยว
ใช่ ครับ โอ้ซ้อมคนเดียวมันไม่มีคนปะทะด้วยถูกไหม
คือพาไปเล่นจริงลูกกันก็คือกันไม่ได้เหลี่ยมเลย
ใช่ไหมฮะ
คือเราได้แต่ลูกตบลูกอะไรอย่างเงี้ย
และที่สำคัญก็บอกว่าพุทธเนี่ยมีสายปัญหาเรื่องสายตา
ใช่ใช่
สายตาเป็นอะไรฮะบอกหน่อย
สายตาก็สั้นครับสั้นนิดหน่อยแต่คือเอียงเยอะอยู่
โอ้โหสั้นประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณ100 กว่าแต่เอียง400
100 กว่า
กว่า
โอ้เอียง400หลายๆครั้งที่เวลาคุณมองเหลี่ยมมันไม่ออกหรือนู่นนี่เกี่ยวกับเรื่องสายตาด้วยใช่ไหม
ไม่แต่คือบนโต๊ะผมมองชัดแต่แค่ตัวหนังสือมันไกลๆมันไม่ชัดเฉยๆมันไม่มีภาพซ้อนไม่มีอะไรครับ
มองชัด ไม่มีซ้อน
แต่อนาคตก็ว่าจะไปทำเลสิกอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
ยังทำไม่ได้เลสิกต้อง30 กว่ามั้ง
ต้อง มั่นคงก่อนนะให้คงที่ก่อนนะ
35 up 40 คือตรงเนี้ยอย่างที่บอกว่า
อ่ะลองไหนน้ำเงินดิ
พุทธเขาตั้งไว้เนาะอีก5 ปี
ครับ
เขาเรียกว่าเป้าหมายสูงสุดคืออยากเล่นอาชีพผมว่านักกีฬาทุกคนนะฮะที่เล่นสนุกนะฮะเป้าหมายสูงสุดคืออยากอาชีพ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
แต่ถ้าได้เล่นแล้วไปถึงไหนอีกเรื่องหนึ่ง
ค่อยว่ากัน
ตรงนั้นแต่คราวนี้ที่บอกว่า
คือ5 ปีนี้ก็คือแบบอาจจะแบบถ้าไม่ได้เล่นก็คืออาจจะทำอย่างอื่นแต่หมายถึงว่าช่วงนี้ก็คือแบบอาจจะได้เล่นปีหน้าหรือปีถัดไปก็ได้
ก็แล้วแต่
แต่ก็คือพยายามซ้อมให้ดีขึ้นทุกวันครับ
จริงๆแล้ว ผมว่านะคนเล่นสนุกอ่ะ
ครับ
มันต้องใจรักใช่ไหมเรารักเนี่ยมันเลิกยากนะถามจริงว่าเราอาจจะไม่ต้องเลิกก็ได้
ใช่ใช่
ครับ
ถ้าเราแบบเป้าหมายไปไม่ถึงใช่ไหม
ถูก
เราก็เล่นบ้างแต่เราก็ทำอย่างอื่นด้วย
อืม
ทีนี้เพราะทำอื่นอาชีพที่รองรับเคยคุยกับคุณพ่ออะไรไหม ว่า
ไม่มีถ้าใกล้ตัวที่สุดก็คือน่าจะเป็น
หรือยังไม่ได้คุย
ทำอะไร
ดูพระ
ดูพระ
ใช่
ก็ดูไม่เป็น
ก็ดูไม่เป็น
เออ
แต่จะเรียนรู้กันได้
เรียนรู้ได้ไหมคุณพ่อเคยสอนไหมเคยเอาพระมาให้ดูไหม
ก็คือ ผมยัง มีแค่เคยขายครับก็คือพอรู้หลวงพ่อนู้นหลวงพ่อนี้มั่งแต่คือเนื้ออะไรอย่างเงี้ยคือยังไม่รู้
อ๋อ
ยังไม่มีรายละเอียด
และนอกจากอาชีพเปิดแผงพระแล้วมีอื่นๆไหมอาชีพอื่นไหมที่คิดว่าถ้า
ไม่มีคือเอาจริงๆความรู้ผมก็มีแต่สนุก
สนุกเลย
ใช่ใช่คือเราเล่นสนุกมาตั้งแต่เด็กอ่ะคือเหมือนสังคมเราก็แคบจริงๆ
ครับ
คือเราเรียนก็คือซ้อมสนุก
อืม
มีเพื่อนก็ที่สนิทก็คือมีแต่พวกนักสนุก
น่าสนุกเพื่อนมหาลัยไม่มีเหรอฮะ
ก็ผมไม่ก็คือว่าก็ไม่ค่อยได้ไป
อ่ะแล้วก็บอก <laughs> โอเค อ่ะไหนดูลูกน้ำเงินที่อาจารย์เขาบอกว่าเขาแม่นมากลูกน้ำเงินเนี่ย
ได้ เดี๋ยว
อ่ะโชว์ให้เห็นหน่อยสิ
ลองดู
เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาโบ๊ะบ้ากันเนี่ยลูกนี้
ไม่พี่ไม่เปิด YouTube ดูอ่ะพี่
ไม่อยากเปิดอยากเห็นของคาตาเลยฮะว่ายังไงเอาละครับลูกนี้ครับลงไปเขาจะได้ไปครูซิเบิลเธียเตอร์ครับปักอะไรปักอะไร
อ๋อ
โอ้โห
ปักอะไรครับ
ปักไปสิ
คืออย่างไรสมมุติว่า มีลูกอย่างเงี้ย
ครับอาจารย์
แล้วแดงอยู่นี่นะฮะลูกอยู่นี้
ครับ
น้ำเงินอยู่นี่สมมุติว่าเขาจะขาวอยู่นี่ครับ
ฮะ
อย่างเงี้ยตบเนี่ยเราต้องกินละ
ตบแล้วต้องมาตั้งกินน้ำเงิน
เราต้องลงไม่ลงก็เอาไปเลยฮะถ้าไม่โมถอยหลังอ่ะมันไม่ใช่
ถูก ไม่ใช่ใช่ไหมฮะแต่เห็นหลายครั้งเวลาเขาแข่งจริงเขาจะถอยมาตั้งกิน
มันไม่เต็มเลย
ก็ต้องมีครับเกมมันเบียดกันอยู่
น้ำตาล อ่ะ
เสมอ2-2
ลองใส่ที่ลูกนี้เสมอ 3-3 แล้วลงไปแล้วพะโล้ยายนงเลยอย่างเงี้ย อ่ะ
อย่างเงี้ยมัน
ดูดิ นั่นลูกนี้มันจะไหมอาจารย์
จัดครับต้องลงครับต้อง
จะ เนี่ยฮะเขาจะประมาณนี้เลยฮะเขาจะประมาณนี้
ประมาณนี้
อ่ะ
อันนี้สาธิตที่ไม่ถูกวิธีที่ไม่ถูก
เอาใหม่ ใช่ครับลองทำที่ถูก
ที่มันท้าทาย
โอ้ท้าทายอาจารย์ท้าทาย
จริงๆแล้วนอกจากสู้
โอ้โห นะ
กับคุณสู้แล้วผมว่ามันต้องสู้กับตัวเองด้วยนะ
จิตใจตัวเอง
คุณคิดดู
คือแข่งกับตัวเองเป็นหลัก
ใช่
ใช่ไหมฮะ
คุณคิดดูคุณทำอะไรกับตัวเองนะฮะสมมติ
ก็ไม่ใช่
อืม
ว่าเช้าคุณซ้อมมาซ้อมเดี่ยว2 ชั่วโมง
ครับ
คุณต้องไม่พูดกับใครโทรศัพท์ปิดเงี้ย
อืม ถูก
ทะเลาะกับสนุกอย่างเดียวเลย
ถูกถูก
บางคนทั้งวัน
ทั้งวันแล้วบางคนนะคือมีครอบครัวด้วยบางคนขาดการติดต่อเลยนะ
ใช่แล้วไม่ได้แค่นั้นบางคน หลายๆคน
ครับ
ซ้อมทั้งวันซ้อมโอ้โหซ้อมดีมากพอไปแข่งปุ๊บแข่งแบบ
ไปแข่งแพ้บางทีมันก็เหนื่อย
อืมอืม
มันหายไปครึ่งหนึ่งเนี้ย
เคยคิดเลิกเล่นไหมพุทธ
มันเหี่ยวนะ
ผมเป็นอย่างนี้บ่อยเหมือนกันที่จะตายพูด
เหรอฮะ
ช่วงนั้นก็ท้อเหมือนกันเหนื่อย
อ่า
มันเหี่ยวมันเหี่ยว
มันเหี่ยว
แล้วพอท้อเรื่องนี้มันก็คิดแบบว่าอนาคตเราจะทำอะไรดีวะ มันก็เลยแบบเหมือนยิ่งคิดลบไปเรื่อยครับ
ครับครับ
ใช่
ที่บอกว่านี่แหละที่พุทธพูดมาดีเลยความคิดสำคัญที่สุดครับความคิดมันนำไปสู่ความสำเร็จ
อืม ครับ อืม
ถ้าเราคิดท้อปุ๊บจบคิดท้อต้องเลิก
ครับ
คิดจะเล่นต้องอย่าท้อ เราก็เอาใหม่
อืม อือฮึ
เพียงว่าเอ๊ะทำไมทำไม่ดีวันนี้ทำไมไม่เหมือนซ้อมเราก็ต้องมาหาสาเหตุ
ครับ
ประมาณนั้น
อืม
เหมือนผมคุยกับหมูปากน้ำเนาะเขามีโอ้โหไอเดียเขาโตขึ้นเยอะ
ยังไงฮะ
ผมว่าอย่างหมูเนี่ยเขาน่าจะอยู่ได้ยาวๆในอาชีพ
ใช่ขยันมากพี่หมู
ใช่ตอนนี้เขา top เขาหน้าอันดับที่ 24
20 กว่า
24
ก็อยากให้ทุกคนนะทั้งเอฟด้วยอยากให้อยู่ยาวๆนะแต่เห็นว่าหมูเนี่ยไอเดียเขาเนี่ยเขา
อ่าอ่าฮะ ครับ
พูดถึงวิธีซ้อมหมูก็เป็นศิษย์เก่าศูนย์ฝึกกันเนาะ
อืม
เขาก็ศึกษาตลอดเลยพี่หมู
ครับ
ใช่เขาเป็นคนที่ใฝ่รู้มาก
เหรอฮะ อืมอืม
ตอนนี้ผมกำลังเรียนรู้จากเขา
เหรอฮะอาจารย์ตอนนี้คือต้องไปเรียนรู้จากทางศิษย์ใช่
<laughs> จริงๆเมื่อก่อนเราสอนเขาเดี๋ยวนี้เขาสอนเรา
เขาไปอีก step หนึ่ง
ใช่เขาอาชีพแล้วเป็นอาชีพเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าทักษะมันทันกันหมด
อือฮึ
ตรงนี้มันไม่ทัน
ใช่ใช่
อ๋อ mindset ด้วย
ใช่
ใช่ครับอืม
mindset คือมันต้องให้ทันอย่างเช่นเขาบอกว่าซ้อมเนี่ยซ้อมเฉพาะจุด เนาะอย่างเขาบอกอย่างเงี้ยลูกอยู่อย่างเงี้ย
ฮะ อ่ะลองพูดตรงนี้ครับพูดแทงให้ดู
แดงเนี่ย นะแล้วให้พุทธแทงเงี้ย
ครับ
คือลูกอยู่เงี้ยเขาบอกว่ามันต้องทำอะไรได้บ้าง
ครับ เออ
เช่นพุทธ follow ที่ลองดู
อ่ะ
บอก follow ก็แทงไป10ลูกแทง 20ลูกเลย
อืม
follow อย่างเดียวเลย10ลูกเลยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
10ลูกนับจำนวนลงอย่างเงี้ย
อ่าครับต้องมาแล้วต้องอ่า
พอลงสมมติลงแล้วเขาบอกให้แทงซ้ายขวา
ครับ อ่า อ่าไปซ้ายซ้ายซ้ายขวาอ่าดู
ใช่ใช่ พอซ้ายขวาเสร็จปุ๊บ
โอ้โห
อ่า
สมมติลงอีกละ
ครับ
ก็ซ้ายซ้าย
อืมคือให้มันจำเข้าไปในส่วนประสาทเขาเลยว่า
เหมือนประมาณว่าพออยู่อย่างเงี้ย
เหลี่ยมลักษณะนี้ ต้องทำอะไรได้บ้างมากกว่านั้น
ไอ้ที่ต้องคิดว่าลูกเนี้ยมันลงไปแล้วเพียงแต่ว่าคุณจะจินตนาการเอาขาวไปไหน
อืม
เขาเรียกนึกเอาซ้อมจนถึง
อ๋อ ครับ
ก็คือต้อง
นึกเอาเช่นลูกนี้ลูกนี้แทง
อืม
follow ซ้าย2ชิ่ง
อ่า
กินเขียว ประมาณนั้นเห็นไหมฮะ
อืมครับ
แต่คือมันต้องอยู่ที่กล้าแทงด้วยไหมตอน
พอลูกต่อมา
อ่าใช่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 
ใช่พอลูกต่อมาครับสกรูไซส์ครับกินเหลือง
อืมครับอ่ะ
อะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างนะครับ ประมาณนี้ฮะ
อืมอืม
คือเป็นอะไรที่แรกผมมาฟังพี่มาฟังผมก็ลองเอาตัวเองมาแทงดู ไม่ได้แทง10นะฮะแทงทีละเม็ด2เม็ด
ครับ ครับ
มันใช่
อืม
อย่างน้อยขนาดผมแทงอย่างละเม็ด2เม็ดเนี่ย ผมจำได้เลยนะตำแหน่งเนี้ย
ครับ อืม
ผมนึกเลยว่าปุ๊บแทง A follow ไว้งี้นะพอซ้ายซ้ายไปนี้ขวาไปนี้ มันเหมือนว่ามันเป็นภาพจำอ่ะ
ครับ
แล้วเราจำภาพที่เขาบอกต้องจบด้วยการแทงให้ลงด้วย
อืม
มันเขาเรียกว่าผมมาใช้ศัพท์ใหม่
ฮะ
ซ้อมเฉพาะจุด
อื
ถ้าพุทธสนใจลองไปซ้อมดูก็ได้ไม่ต้องมากอ่ะเดี๋ยวชมพูก็แทงทะเลาะกับชมพูเนี่ย
ม อ่าฮะ อ่า อ่ะ
มันทำอะไรได้บ้าง
ลองหมุนมาสิ
สมมุตินะลูกอย่างเงี้ย
อืม
เนาะ ตรงนี้สัมภาษณ์พุทธสัมภาษณ์ผมครับเนี่ย
สมมติ <laughs> อ่ะพุทธลองแทงให้ดูหน่อย
อย่างเงี้ย
แทงไปไหนครับ
อะไรก็ได้ฮะมันทำอะไรได้บ้างไง
อืม อืม
follow ซ้ายซ้ายซ้ายขวาแทงนู่นนี่นั่นวน แทงจัดทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรประมาณนั้น
แต่ส่วนมากถ้าเหลี่ยมเหลี่ยมนี่ก็คือแทงยึดกินดำ
ยึดกินดำใช่ไหม
ใช่ก็ฮะ
ใช่เพราะว่าจังหวะขาวมันเลยมา
วนนู่นนี่นั่นฮะก็วนไปได้หมดนะก็เรียกวิธีซ้อมเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
มันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมไม่ต้องมาตั้งกระดูกงูอะไรแล้ว
ต้น อย่างเงี้ยวนฮะอันนี้ลอดนี่ส่วนใหญ่ก็จะลอดนี่
อืม
ใช่ใช่
อืม
มันทุกอย่างทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่จัดทำแทงเนี่ยนะฮะมันใช้ในการแข่งขันได้หมดเลยนะเพราะมันไม่ฟาวอ่ะ
ครับ ครับ อื ม ครับ
ใช่ป่ะ
ครับ
แล้วไปมามันเป็นเสน่ห์ด้วยถูกไหม
ใช่ใช่บางทีมันลอดช่องนี้ไม่ได้ก็ต้องแทงอีกจุด
ก็เรียกว่า crazy shot
ต้องไปทางหนึ่ง
หนึ่ง
ใช่ใช่
ใช่
อืม
ประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็อันนี้บอกว่าเดี๋ยวนี้ สนุกมันไปอีก
อีกเลเวลแล้ว
โอ้โหอีกหลายระดับเลยฮะ
อีกไกลกันครับ
คือทั้งทุกวันนี้อย่างคุณต้นบรรยายคุณต้นก็ต้องดู
ครับ ครับผม ใช่ครับต้องดูครับ
บางทีนึกไม่ถึงนะ
ก็ได้ความรู้
ใช่ครับว่าขาวมันจะไปยังไง
เขาแทงออก
มันก็ได้ความรู้
ถูกต้องครับใช่
ใช่ไหมไม่ใช่ภาคไปลูกนี่ไปไงวะ
อ่าใช่
มันไม่ใช่
เหมือนบิ๊กสระบุรีเวลาภาคนี่โอ้โหเขาจะรู้หมดเลยนะ
อุ้ยเขาเก่งครับเขาเก่ง
โอ้โหระเบิดกลุ่มปิ้นไปทางซ้ายทางขวาเขารู้หมด
ด้วยวิกเขาเป็นอดีตนักกีฬาอาชีพไง
แชมป์สมัครเล่นโลก
ทักษะเขาได้ด้วยใช่ไหมตรงนั้นเนี่ยคุณต้นก็ตามทันได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ถูกครับกำลังดูเขาอยู่
ถ้าคุณต้นลองซ้อมลองอะไรแต่เพราะว่าสู้คุณต้นไม่ได้หรอก
ปักอะไรครับพี่
ปากไปสิ
อ๋อ
อ่าไหนลองแทงให้ดูนี่กระดูกงูกระดูกเงอ
อันนี้ก็มาพี่พุทธ เนาะพี่พุทธบอกว่าเหลืออีก5
เออ
ปี
ไอ้ 5 ปีจะถึง
นะ ว่าจะไปอาชีพ
ใช่
เนาะก็ที่บอกว่า
ปีอายุ8แล้ว
ใช่เพราะงั้น เป้าหมายคือเป้าหมาย
ครับ
พอรู้เป้าหมายเสร็จ วิธีที่จะไปหาเป้าหมาย
ต้องไปยังไง
ใช่ผมว่าพุทธต้องหา
อืม
ผมต้องหาคู่สอง
ใช่ตอนนี้หาผมว่าพุทธเจอแล้ววิธีที่ไปหาเป้าหมายเนาะก็คือ1ซ้อม
อืม
ซ้อม แล้วก็ซ้อม หาคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งใช่ไหมครับอะไรประมาณนั้น
ครับ ใช่
แล้วคนที่บอกว่า ranking ของไทยเนี่ยนะ
อืมมันมีเก่งๆทั้งนั้น
มันไม่ง่าย ลองอย่างเงี้ยลองพอได้สักแชมป์
ใช่
เหมือน
ดูสิ
คุณลองไปปั้มกับพัสกรนุกสงขลานะนุกจันทร์อย่างเงี้ยพวกนี้เขาเก่งนะบิลเลียด
ก็เหมือนตอนที่ผมอยู่ศูนย์ตอนที่ผมเก่งๆคือผมก็ซ้อมกับพวกพี่หมูอาต๋องอาต่าย
ถูกต้องเขามีคน
อืม
ให้ผมซ้อมกับพวกอาต๋องเยอะมาก
เบียดไง
เอาเหรอฮะครับ
เลยครับ ซ้อมกับอาต๋องเยอะตอนนั้น
ให้เบียด
เบียดเลย
โอ้ใครได้ซ้อมกับพี่ต๋องได้นี่เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดนะ
147อย่างเดียวตั้งลูก
โอ้
แต่
ใช่ไหม
ถ้าคุณศึกษาตามเขาไม่มามันชี้ให้คุณหรอกไม่เอา
ใช่คือเรา
เออเขาไม่บอกหรอก
คุณต้องจำ
ก็ดูเอา
ถูกต้องคุณต้องจำเองถูก
เพราะว่าสนุกเกอร์เนี่ยผมว่าสิ่งที่ยากที่สุดนะ
คืออะไรครับอาจารย์
คือความคิด
อื
เรียก game plan การเลือกลูกแทง
สอนกันไม่ได้ทุกลูกอยู่แล้ว
shot selection ครับ
อืมครับ
สอนกันไม่ได้
ทักษะเนี่ยคุณฝึกได้ screw follow
ครับ อืม
คุณฝึกได้แต่การเลือกลูกแทงเนี่ย
สำคัญที่สุด
มันอยู่ที่ตรงนี้ฮะอยู่ที่ความคิดบางคนก็ยัง
อืม ครับ
เหมือนเดิมก็เรียกอัดโทษนะ
อ่า
บางคนจะไปเล่นอาชีพอยู่แล้วก็ยังเข้าเบรก
ฝืน
สมัครเล่นอยู่นั่นน่ะนึกออกปะ
อืม ครับเข้าใจมันมี pattern ของมันอยู่อืม
บางทีมัน pattern ที่แบบ มันไม่ใช่อ่ะคือเขามองภาพรวมเลยอ่ะ
ครับ
ว่าเฮ้ยไม่ได้แทงแบบแทงแค่ แดงแตกมา4ชุดแล้วแทง4ชุดพออะไรเงี้ยเขาแทงถึงขาด
ครับ ครับ
ไปให้เยอะที่สุด
อือฮึ
วางแผน
อืม
อย่างเงี้ย ลูกแดงมันมีเขาเรียก2ติด
ครับอาจารย์
แดงกระจายอีก5เม็ด
อืม
อย่างเงี้ยเขาคำนวณแล้วเขาต้องได้ให้หมดเนี่ย ตรงนี้เขายังไม่คิดแล้ว2ลูกเนี้ยพอลูกเหลือแดงอีกลูก2ลูกเนี่ยก่อนจะถึง2 เนี่ยเขาคิดละ
เขาค่อยไปวาง คิดไปวางใช่พระเคลียร์ยังไง
จะเอาอะไรมาคานอน จะเอาดำคานอนหรือชมพูคานอน
อืม
ลูกสีอะไรคานอนแล้วโอกาสได้ เบรกสูงอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ครับ
ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ยากแล้วพี่ต๋องเก่ง
จริง เก่งมาก
เพราะงั้นแต่เพียงพี่ต๋องว่าเวลาเขาซ้อมเขาต้องการสมาธิใช่ไหม
ใช่
ใช่
เขาไม่พูด
งั้น เราก็ต้องเรียนรู้เรียนโดยการดู
ดูตอนเขาแทง
ตรงนั้นต่างหาก
อืม ครับ
ใช่ไหมครับ
พุทธเนี่ยรู้ไหมว่าตัวเองยังขาดอะไรจุดเด่นนะมีแล้วความแม่นยำด้วยตัวเองที่ขาดตอนนี้ที่เห็นคืออะไรครับ
น่าจะลูกกันผมกันไม่ดีแล้วก็เกมครับ
อืม อืม
แบบจะสู้หรือจะกันบางทียังตัดสินใจไม่ดีประมาณ
ที่บอกว่าต้องหาเรื่องให้เจอ
อ่า
การตัดสินใจสำคัญนะฮะสนุกเกอร์นะมันไม่มีถูกไม่ผิดนะ
ครับ ครับ
คุณกันแล้วมันตายเฮ้ยก็คุณตัดสินใจกันไปแล้ว
อืม
คุณสู้แล้วมันไม่ลงอ้าวเราตัดสินใจไปแล้ว
อ่า
คุณต้องคิดว่าสู้แล้วคุณก็โดนลงไปแล้วตรงนี้
ครับ อืม
แต่เรา
สำคัญนะการตัดสินใจ
ก็ต้องมีจุดเด่นของตัวเอง
ใช่ใช่ก็
อย่างเข้าเบสดีก็ต้องเข้าเบสไปเลย
ดูเนาะ
อืม
ก็ยังมีโอกาสเนาะพี่ต้นเพราะพุทธเนี่ยอายุยังน้อยแล้วตั้งไว้อีก5ปีเราเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วเชื่อว่าพุทธจะทำได้
ครับ ใช่ครับ อืม ครับ
ในเรนี้ด้วยอาจจะไม่ถึง5ปีแต่เอาอันนี้ก่อนเอา
ใช่ โอ้โห
ranking ไทยให้ได้ก่อน
อ่า
เนาะ
ranking ไม่เกิน2 ปีครับ
ไม่เกิน2 ปีจะมีหนึ่งแชมป์นะ
มองกล้องครับบอกกับกล้องเลยครับ
เนี่ย บอกเลยว่าไงสัญญาเลย
ไม่เกิน2 ปีครับ
จะอะไร
เป็นแชมป์ครับผม
นี่แชมป์ ranking แล้วจะไปเล่นอาชีพด้วย
นะ ครับ
นะ แล้วก็ขออวยพรนะต้นเนาะ
อืม ใช่ครับผม
ให้คุณพุทธรังสิตนะฮะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
นะครับบริการขิมสุขนะประสบความสำเร็จนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไปถึงอะไรถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ
ถึงเป้าหมาย ครับผมแม่รายการดีๆอย่างนี้ครับ The Story 147 ครับสำหรับข้อมูลดีๆของพุทธรังสิตครับเราเข้มข้นทั้ง5รายการ EP เลยนะอาจารย์
ใช่ครับ
แหมวันนี้อาจารย์เห็นแล้วปลื้มใจไหมสำหรับศิษย์คนนี้
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ย เป็นพุทธเป็นนักกีฬา
อืม
ที่เก่งแต่เด็ก
ครับ
แต่ถามว่าใช้เวลาเยอะไหมยังใช้เยอะเขาก็ยังมีโอกาสเพิ่ง23เองเนาะแล้วเขาตั้งความหวังแล้วเขาให้สัญญาประชาคมไปแล้วอีก2ปีเขาจะได้แชมป์
ใช่
ranking เนาะเราก็เพียงแต่ว่าเอาใจช่วยภาวนาให้พุทธนั้นประสบความสำเร็จอย่างที่หวัง
ครับผม ใช่ ครับผมอ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยแฟนๆหน่อยที่ติดตามพุทธ
ขอบคุณมากครับ
เออ
ติดตามได้ที่ไหนแล้วยังไงต่ออ่ะพูดหน่อย
ก็ติดตามที่ได้ที่ Facebook อะครับพุทธการเขียนสุขเป็นภาษาอังกฤษครับผม
อ่า ครับผม
ก็บางทีก็จะมีลงโปรแกรมแข่งเอาไว้
ครับผม
นะฮะวันนี้เวลาหมดเวลาจริงๆครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเรามาพบกันใหม่ครับในครั้งหน้ากับ The Story 147 วันนี้ผมต้นศักดิ์144 แล้วก็ทางด้านของ
ตาย168ครับ
แล้วก็น้อง
พุทธรังสิตครับ
ครับ
ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับขอบคุณครับ